ในหนึ่งสิ่งที่เหล่าบรรดานักท่องเที่ยวหลายคนมักจะต้องมีอยู่ในแผนการเดินทาง ก็คงจะหนีไม่พ้นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อตามสถานที่ต่างๆ และนั่นก็คือสิ่งที่อับดุลจะนำมาให้ได้รับชมกันในวันนี้ ซึ่งอับดุลได้ทำการค้นหาร้านอาหารสุดแปลก เผื่อว่าจะมีร้านไหนโดนใจ กลายเป็นอีกหนึ่งจุดหมายในการท่องเที่ยวของคุณผู้ชม เมื่อได้มีโอกาสไปยังสถานที่นั้นๆ ว่าแต่จะมีร้านอะไรบ้าง และอยู่ในประเทศไหน เราไปรับชมกันได้เลยในสิบร้านอาหารที่ตั้งอยู่ภายในใต้ดิน หนึ่ง Cavern Grotto ร้านอาหาร Cavern Grotto เป็นร้านอาหารที่อยู่ใต้ดินลึกลงไปกว่า สองร้อย ฟุต ในแกรนด์แคนยอน อาริโซนา สหรัฐอเมริกา ลูกค้าสามารถทานอาหารได้ทั้งหมด สิบหก คน ภายในร้านอาหารนี้ ด้วยบรรยากาศโดยรอบซึ่งเป็นถ้ำเก่าแก่อายุกว่า สามร้อยสี่สิบห้า ล้านปีโดยแต่ละมื้ออาหารจะมีการกำหนดเวลาของลูกค้าไว้ อย่างเช่น มื้อกลางวัน เก้าสิบ นาที มื้อค่ำ สอง ชั่วโมง ซึ่งถ้าหากทานอาหารกันอิ่มแล้ว เรายังสามารถไปเที่ยวต่อได้ โดยใช้ถนนสายรูท หกสิบหก ซึ่งเป็นเส้นทางที่สามารถเชื่อมต่อจากร้านอาหารไปยังสถานที่ท่องเที่ยวใต้ดิน ได้อีก ยี่สิบเอ็ด แห่งเลยทีเดียว สอง Alux Restaurant ร้านอาหาร Alux ตั้งอยู่ที่เมือง playa gel carmen ประเทศเม็กซิโก ที่นี่สามารถจุคนได้มากถึง สองร้อยห้าสิบ คน โดยมีห้องรับประทานอาหารส่วนตัวและแบบหมู่คณะมากมายหลายห้อง โดยจะมีลาวจ์ค็อกเทลคอยให้บริการอยู่ภายในถ้ำแห่งนี้ ซึ่งร้านอาหารแห่งนี้ขึ้นชื่อในด้านอาหารทะเล อีกทั้งยังมีเมนูหลากหลายที่ได้รับอิทธิพลมาจากชาวมายัน บรรยากาศภายในก็จะมีพนักงานที่แต่งกายเป็นชาวมายัน ทักทายตามประตูและเดินถ่ายรูปคู่กับนักท่องเที่ยว สร้างความสนุกสนาน นับเป็นร้านอาหารที่น่าสนใจอีกร้านหนึ่งเลยทีเดียว สาม The Summer Cave Restaurant The Summer Cave Restaurant หรือที่เรียกว่า The Seaside Restaurant ตั้งอยู่ในทางตอนใต้ของอิตาลี นับว่าสถานที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในร้านอาหารที่สวยงาม และมีเอกลักษณ์ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ นั่นก็เพราะว่าหากใครที่มาเที่ยวที่นี่ก็จะพบกับความเงียบสงบที่ไม่เหมือนใคร ในถ้ำหินปูนธรรมชาติที่ถูกน้ำทะเลกัดเซาะ จนกลายมาเป็นรูปแบบที่สวยงามและน่าอัศจรรย์ใจ อยู่ข้างใต้โรงแรมกรอตตาปารัสเซเซ ซึ่งจุดที่โดดเด่นที่สุดก็คงจะต้องเป็นห้องอาหาร Summer Cave ที่ได้ตกแต่งให้มีความโรแมนติกและคลาสสิก ทำให้ที่นี่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับค่ำคืนอันแสนสุขกับคนพิเศษของคุณเลยก็ว่าได้ สี่ Ristorante Da Pancrazio ร้านอาหาร Da Pancrazio นั้นตั้งอยู่บนซากของ Teatro di Pompeo ในกรุงโรมประเทศอิตาลี ซึ่งเป็นโรงละครที่จูเลียสซีซ่าถูกสังหาร ความพิเศษอีกประการก็คือเป็นสถานที่ที่จูเลียโรเบิร์ตได้ใช้ถ่ายทำฉากในภาพยนตร์เรื่อง Eat Pray Love ในปี สองพันสิบ อีกด้วย โดยร้านอาหารแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันดีของคนในท้องถิ่นในเรื่องของรสชาติอาหารสไตล์โรมัน ซึ่งเป็นสูตรอาหารที่เก็บรักษาเอาไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง อีกทั้งยังมีการตกแต่งร้านอาหารด้วยงานศิลปะและเฟอร์นิเจอร์สไตล์โรมันในอดีตด้วย ห้า Ali Barbour's Cave Restaurant ถ้ำ Ali Barbour ในเคนยาแห่งนี้มีอายุอยู่บนโลกใบนี้มาอย่างยาวนานกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ปีมาแล้ว แต่เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วก็ได้มีร้านอาหารแห่งหนึ่ง เปิดให้บริการอยู่ในถ้ำแห่งนี้ลึกลงไปประมาณ สามสิบ ฟุต ซึ่งมีลักษณะเป็นโพรงธรรมชาติภายในถ้ำ ช่วยให้ผู้ที่มารับประทานอาหารสามารถมองเห็นท้องฟ้า ให้บรรยากาศที่โรแมนติกและน่าหลงใหล และโดยการที่ร้านอาหารแห่งนี้ตั้งอยู่บนหาดดานีที่มีชื่อเสียงด้านอาหารทะเลและสเต็ก นั่นจึงทำให้ลูกค้าที่มาลองชิมอาหารที่นี่ต่างก็ติดใจในรสชาติและบรรยากาศของร้านอาหารจนโด่งดังไปทั่วโลก หก The Caves Hotel The Caves Hotel ที่ตั้งอยู่ใน Negril ประเทศจาเมกาแห่งนี้มีร้านอาหารที่มีความโดดเด่น นั่นก็คือที่นี่มีการจัดโต๊ะทานอาหารอย่างเป็นส่วนตัว ด้วยการโรยกลีบกุหลาบสีชมพูและจุดเทียนไขสร้างบรรยากาศโรแมนติก และยังสามารถมองออกไปภายนอกเห็นทิวทัศน์ชายทะเลที่งดงามอย่างเป็นธรรมชาติ ที่นี่นั้นโดดเด่นในเรื่องอาหารทะเลเป็นพิเศษ อีกทั้งยังสามารถเลือกได้อีกด้วย ว่าจะทานที่ชายหาดริมทะเล หรือจะทานในถ้ำแบบส่วนตัวก็ได้ เจ็ด เบียนแทง Cave Restaurant เบียนแทง Cave Restaurant and Wine Bar เป็นร้านอาหารที่เกิดขึ้นจากการแกะสลักภายในถ้ำที่เฮอร์มานุสแอฟริกาใต้ จุดเด่นของร้านอาหารแห่งนี้ก็คงหนีไม่พ้นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม นั่นก็เพราะผู้ที่มาที่นี่จะสามารถมองเห็นอ่าววอลเกอร์ ซึ่งเป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ ซึ่งบางครั้งอาจจะได้เห็นปลาวาฬ สองสาม ตัวโผล่ขึ้นมาในทะเล ในขณะที่คุณกำลังทานอาหารอยู่ก็เป็นได้ แปด Jameos del Agua Restaurant Jameos del Agua ตั้งอยู่บน Lanzarote ในหมู่เกาะแคนารีของสเปน ที่นี่เป็นสถานบันเทิงที่ประกอบไปด้วยถ้ำที่เป็นหอประชุมและท่อภูเขาไฟที่ถล่มลงมา ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถใช้เส้นทางได้อยู่สองเส้นทางในถ้ำแห่งนี้ ว่าจะเดินไปยังถ้ำขนาดใหญ่ที่มีรองรับผู้คนได้มากกว่า ห้าร้อย คน หรืออีกเส้นทางที่จะพาไปยังทะเลสาบเกลือที่สวยงาม นอกจากนี้ใต้ดินยังเป็นร้านอาหารและบาร์ที่มีลูกค้ามาทานอาหารค่ำและเต้นรำกันอยู่เป็นประจำ ซึ่งก็มีเมนูอาหารที่เต็มไปด้วยอาหารเมดิเตอร์เรเนียนและอาหารยุโรปที่มีราคาไม่สูงอีกด้วย เก้า Marsden Grotto Marsden Grotto หรือที่รู้จักกันในท้องถิ่นว่า The Grotto เป็นแกสโตรผับที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ตั้งอยู่บนชายฝั่งมาสเดนในเซาท์ชิลเมืองไทแอนด์แวร์ประเทศอังกฤษ โดยตามรายงานของ Chronicle Life ได้ให้ข้อมูลไว้ว่าในอดีตสถานที่แห่งนี้เคยเป็นบ้านของแจ็คเดอะบลัสเตอร์เขาได้ใช้วัตถุระเบิดเพื่อสร้างช่องเปิดที่หน้าผาเพื่อสร้างบ้านของเขา จากนั้นเขาและเจสซี่ภรรยาของเขาได้จัดหาเครื่องดื่มให้กับผู้ลักลอบขนสินค้า โดยมีค่าธรรมเนียมเล็กน้อย ซึ่งจะซ่อนสินค้าไว้ในที่อยู่อาศัย หลังจากนั้นแล้วเขาก็ถูกเพื่อนหักหลังจับเขาโยนลงในปล่องลิฟต์และทิ้งไว้ให้อดอาหารจนกระทั่งเสียชีวิต จนกลายเป็นเรื่องเล่าและความน่ากลัวที่ถูกพูดถึงต่อๆกันมา ในเรื่องของวิญญาณที่สิงสู่ แต่ในปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ก็ได้ถูกเปลี่ยนและปรับปรุงให้กลายเป็นร้านอาหารที่สวยงาม และกลายเป็นที่ที่ยอดนิยม ซึ่งภายในประกอบไปด้วยบาร์ขนาดใหญ่ และยังมีร้านอาหารทะเลชั้นบนอีกด้วย สิบ Osteria del Tempo Perso Osteria del Tempo Perso เป็นหนึ่งในร้านอาหารเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในออสตูนีประเทศอิตาลี ซึ่งร้านอาหารแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นที่ให้บริการอาหารพักเลี่ยน พร้อมตัวเลือกสำหรับผู้ทานมังสวิรัติและผู้ที่รับประทานอาหารปลอดกลูเตน ที่พร้อมเสิร์ฟในห้องอาหารที่มีจำนวนสองห้อง ซึ่งถูกสร้างขึ้นด้วยการแกะสลักขึ้นมาจากหิน ซึ่งมีอายุนับพันปีทำให้บรรยากาศของที่นี่นั้นมีความรู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไปในยุคหินได้เป็นอย่างดี